ห่าก้อม โคตรปอบ ภาคอีสาน ย้อนไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว เมื่อสมัยที่ผมอายุย่างยี่สิบต้นๆ ตอนนั้นผมกำลังออกบวชกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีวิชาอาคม และลูกศิษย์ของท่านอีกสองรูป ท่านนำพวกเราธุดงค์ไปยังเส้นทางที่พวกเราเคยธุดงค์กันอยู่ทุกปี แต่ปีนี้เหมือนท่านจะพาเดินออกนอกเส้นทางไปทางเหนือแถบฝั่งเพื่อนบ้านของเรา พอไปถึงที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็มีเรื่องเกิดขึ้น เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าชาวเขาเผ่าพื้นเมืองส่วนใหญ่พวกเขาจะนับถือผีกันเยอะ อีกพวกจะนับถือศาสนาคริสต์ ส่วนที่นับถือพุทธนั้นจะมีเพียงไม่กี่ครอบครัวคือน้อยมาก เมื่อพระธุดงค์มาถึง ชาวบ้านที่นับถือพุทธก็จะนิมนต์ให้เราไปปักกลดอยู่ใกล้ๆบริเวณหมู่บ้าน นำข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรให้ฉัน หลังจากที่ฉันกันเสร็จ ชาวบ้านที่นำของมาใส่บาตรก็พูดว่า ท่านจำวัดอยู่ที่หมู่บ้านนี้นานไม่ได้นะ อ้าว ทำไมถึงอยู่นานไม่ได้ อาตมาว่าจะอยู่สัก สามสี่ วันได้ไหม เพราะเดินทางมาไกลค่อนข้างเหนื่อย จึงอยากจะปักกลดอยู่ตรงนี้ก่อน ที่นี่มันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น วัวควายเป็ดไก่ในหมู่บ้านนี้ มันตายอย่างไม่มีสาเหตุ ตายไม่มีสาเหตุ มันตายยังไง คอกของพวกเป็ด วัว ไก่ ควาย ไม่มีร่องรอยของการถูกทำลาย แต่ที่บริเวณท้องของพวกสัตว์เหล่านี้ จะเป็นช่องโหว่เข้าไปเหมือนถูกกินข้างใน งั้นพาอาตมาไปดูหน่อยได้ไหม พอเราไปถึง จริงดังที่ชาวบ้านบอก บริเวณท้องของวัวมีช่องโหว่เข้าไปเท่ากับขนาดลูกของฟุตบอล ชาวบ้านบอกว่า เมื่อคืน ก่อนที่คณะของเราจะเดินทางมาถึง วัวควายแถวนี้ก็ยังอยู่กันปกติ เมื่อมองดูรอบบริเวณรั้ว ก็ไม่พบร่องรอยของเท้าของสัตว์ป่าแต่อย่างใด แต่จะมีร่องรอยอะไรบางอย่าง ซึ่งมันค่อนข้างชัดมาก เพราะว่าบริเวณคอกมันจะมีโคลนตมเยอะ มันเป็นรอยเท้าคล้ายๆเหมือนมีอะไรกลิ้งเข้ามาในคอกวัว และตรงมาที่ซากวัว หลังจากที่พระอาจารย์ดูเสร็จ ท่านก็ไม่ได้พูดอะไร บอกเพียงว่าอาตมาจะมาขอปักกลดอยู่ที่นี่สัก สามสี่ วันก่อนละกัน เพื่อจะช่วยอะไรพวกโยมได้ คนที่นำอาหารมาถวายก็บอกว่า อย่าเลยพระคุณเจ้า ผมกลัวว่าพวกท่านจะเป็นอันตรายเสียมากกว่า พระอาจารย์ก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก หลังจากคุยกันเสร็จ เราก็เดินกลับไปที่ยังปักกลด คืนแรกที่เราปักกลดอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ขณะที่ผมกำลังนั่งอยู่ในกลด บรรยากาศโดยรอบนั้นเงียบสนิท ไม่มีทีท่าว่าจะฝนจะตก แต่อยู่ดีๆก็มีลมพายุพัดเข้ามา มีลมกรรโชกแรง จนต้นไม้ใหญ่ที่ผมปักกลดอยู่ข้างๆ มันเอ็นเหมือนจะล้ม ผมก็เลยแง้มกลดออก มองไปยังกลดของพระอาจารย์ เห็นท่านยกด้ามกลดขึ้นมาพนมมือไหว้ แล้วท่านก็หันปลายด้ามกลดออกมา พร้อมกับตวัดไปมาสามครั้ง หลังจากที่พระอาจารย์ท่านตวัดกลดเสร็จ จู่ๆก็มีเสียงคล้ายๆคนร้องดัง โอ้ย โอ้ย ณ ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเสียงของอะไร อาจจะเป็นเสียงลมที่มันพัดผ่านช่องไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สักพักเสียงนั้นมันก็เงียบไป พระอาจารย์พูดลอดกลดออกมาว่า คืนนี้ให้นั่งทำสมาธิอยู่ในกลด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามออกมา แล้วท่านก็เดินมาเอาปลายด้ามกลดขีดเป็นวงรอบๆกลดของผม และพระลูกศิษย์อีกสองรูป เสร็จแล้วท่านก็กลับไปนั่งที่กลดของตัวเอง คืนนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีใครเจออะไร จนกระทั่งรุ่งเช้า ได้มีชาวบ้านกลุ่มเดิมนำอาหารมาถวาย แต่คนที่บอกพระอาจารย์ว่าอย่าพักที่นี่เลย เขาไม่ได้มาด้วย ผมสังเกตว่าชาวบ้านที่เอาข้าวปลามาถวายนั้น มีสีหน้าที่แปลกๆ เหมือนกังวลอะไรสักอย่าง หลังจากฉันเสร็จ พระอาจารย์ก็เลยถามว่า คนที่มาถวายเช้า ถวายเพล เมื่อวานนี้ไปไหน ทำไมไม่มา ทุกคนก็เลยพูดว่า อยู่ๆแกก็ปวดท้องขึ้นมา ปวดหนักมาก แกเลยมาด้วยไม่ได้ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า หลังทำกิจเสร็จจะไปเยี่ยมซะหน่อย พอไปถึงเราก็เดินขึ้นไปข้างบนบ้าน เพียงแค่พระอาจารย์ก้าวเท้าขึ้นบันได คนที่อยู่ข้างบนบ้านก็ร้องโอ้ย โอ้ย โอ้ย ร้องเหมือนคนที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก เมื่อเห็นพระอาจารย์ เขาก็ยกมือไหว้ แล้วก็บอกว่า โอ้ย ปวดมากเลย แต่พอพระอาจารย์เดินมาถึงตัวเขา อาการปวดก็หายไปเป็นปลิดทิ้งเลย พระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า อย่างนี้มันแปลก มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง พระอาจารย์ก็เลยนั่งคุยกับชายคนนั้น จนได้ความว่าชายคนนี้เป็นพ่อบ้าน หรือผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วพระอาจารย์ก็ถามว่า โยมมีเรื่องขัดแย้งกับใครบ้างไหม ผู้ใหญ่บ้านจึงเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่พระอาจารย์จะธุดงค์มาถึงประมาณหนึ่งเดือน มีผู้ชายเดินทางมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อจะมาสู่ขอลูกสาวของผู้ใหญ่บ้าน แต่ผู้ใหญ่บ้านได้ปฏิเสธชายคนนั้นไป เพราะผู้ใหญ่บ้านรู้ว่าชายคนนี้เป็นหมอผีของหมู่บ้านนั้น ไม่ว่าจะมาขอกี่ครั้ง ผู้ใหญ่บ้านก็ปฏิเสธกลับไปทุกครั้ง ครั้งสุดท้ายที่มาขอลูกสาว หลังจากที่ชายคนนี้กลับไป ในหมู่บ้านก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกๆ คือ เริ่มมีวัวควายในหมู่บ้านนั้น ค่อยๆล้มตายไปทีละตัว พระอาจารย์ก็ถามว่า แล้วตัวพ่อบ้านเองได้ฝันแปลกๆบ้างไหม แล้วอาการปวดท้องนี่เป็นมานานเท่าไหร่แล้ว พ่อบ้านก็บอกว่า เป็นหลังจากที่ผู้ชายคนนี้กลับไปได้ไม่นาน แต่จะมีอาการแค่บางวัน และทุกครั้งที่มีอาการปวด พอไปเข้าห้องน้ำก็จะถ่ายออกมาเป็นเลือดสดๆเลย หลังจากที่คุยกันเสร็จ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะทำน้ำมนต์ให้อาบ พอหลังจากอาบน้ำมนต์เสร็จ พ่อบ้านก็ยังดูปกติดีอยู่ แล้วพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ขอให้หมดทุกข์หมดโศกซะนะ แล้วท่านก็ลากลับไปจำวัดที่กลด คืนที่สองบรรยากาศก็เหมือนกับคืนแรกเลย มีลมกรรโชกแรง พระอาจารย์ก็ถอดด้ามกลดมาขีดรอบกลดของพระแต่ละรูปเหมือนเช่นเคย พอรุ่งเช้าวันถัดมา มีชาวบ้านกลุ่มเดิมนำอาหารมาถวาย พระอาจารย์ก็สังเกตว่าพ่อบ้านไม่มาอีกแล้ว หลังจากฉันเสร็จ พระอาจารย์จึงไปเยี่ยมที่บ้าน พ่อบ้านบอกกับพระอาจารย์ว่า เมื่อคืนฝันว่าผู้ชายที่เป็นหมอผีของอีกหมู่บ้านมาหา บอกว่าถ้าไม่ยอมยกลูกสาวให้ กูจะกินให้หมดหมู่บ้านเลย ในมือเขาถือหัวมนุษย์มาหนึ่งหัว พอพูดจบเขาก็โยนหัวนั้นใส่พ่อบ้าน แล้วหัวมันก็หายเข้าไปในท้องของพ่อบ้านเลย หลังจากที่พ่อบ้านเล่าให้ฟัง พระอาจารย์ก็บอกว่า ห่าก้อม พระอาจารย์ท่านได้ทำน้ำมนต์รดให้พ่อบ้านอีกครั้ง หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จ พ่อบ้านก็ดูปกติดีไม่มีอาการอะไรเหมือนเดิม เราก็เลยกลับมาที่กลด ผมถามพระอาจารย์ว่าห่าก้อมคืออะไร พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าห่าก้อมคล้ายๆปอบ มันคือคนที่เรียนวิชาแล้วผิดครู จนโดนครูทำโทษ กลายเป็นปอบ แต่เป็นปอบที่มีอาคมแก่กล้า จึงเรียกว่าห่าก้อม ชายคนที่สามารถเลี้ยงห่าก้อม แสดงว่าต้องมีวิชาอาคมแก่กล้ามากกว่าห่าก้อม ในฝันที่เขาโยนหัวให้พ่อบ้านได้นะ ตามตำราวิชาแสดงว่าชายคนนี้ต้องไปตัดเอาหัวของคนที่เป็นห่าก้อม แล้วนำไปฝากไว้ที่บันไดบ้านของเขา เพื่อที่จะสะกดห่าก้อมข่มมัน เพื่อนำไปใช้ทำร้ายคนอื่นต่อ สมัยก่อนถ้าคนที่เลี้ยงห่าก้อมต้องการเงินของบ้านคนที่มีฐานะ ก็จะปล่อยห่าก้อมไปกินตับไตไส้พุงของเจ้าของบ้าน ให้เกิดอาการเจ็บปวดและรักษาไม่หาย คนที่เลี้ยงห่าก้อมก็จะบอกว่า ถ้าอยากหายเรียกเงินเรียกทองเท่าไหร่ก็ต้องให้ คนที่เลี้ยงห่าก้อมถึงจะเรียกห่าก้อมกลับ แล้วคนที่โดนห่าก้อมกินก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง พระอาจารย์บอก ลำพังแค่รดน้ำมนต์มันคงไม่ไปไหนหรอก พอเวลาเรารดน้ำมนต์มันก็หนีไป พอกลางคืนมันก็กลับมาอีก พระอาจารย์เลยปรึกษากับชาวบ้านว่า หมู่บ้านที่เราอยู่กลับหมู่บ้านที่หมอผีคนนั้นอยู่ไกลกันไหม ชาวบ้านก็บอกว่าไม่ไกล ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งวัน พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้น แล้วแอบไปขุดที่ใต้บันไดของบ้านของหมอผีคนนั้น แต่ขอให้ขุดในช่วงเวลากลางวันนะ แล้วพระอาจารย์ท่านก็ให้ลูกนิมิตลูกเล็กๆ ขนาดเท่าลูกแก้ว ติดตัวไปกับคนที่จะทำหน้าที่ขุดใต้บันไดบ้าน ส่วนพระอาจารย์ก็จะรออยู่ที่บ้าน พระอาจารย์ท่านบอกต่อว่า ถ้าขุดแล้วเจอหัวห่าก้อม ให้ห่อใส่ผ้ายันผืนนี้กลับมา พอตกกลางคืนเรากำลังจำวัดอยู่ในกลด ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง อยู่ดีๆก็มีลมกรรโชกแรงเหมือนคืนก่อนๆ แต่สิ่งที่มันแปลกก็คือ รู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนมาขย่มอยู่บนต้นไม้ที่เราปักกลดกันอยู่ ขย่มแรงถึงขนาดที่ว่ากิ่งใบไม้นั้นร่วงหล่นลงมาเต็มพื้น และมีเสียงเหมือนอะไรสักอย่างกำลังกลิ้งอยู่บนต้นไม้ แล้วสักพักมันก็ร่วงลงมากลางกองไฟที่เรานั่งปักกลดกันอยู่ จนถ่านแดงๆกระจายรอบบริเวณ ในความมืด ผมมองออกไปนอกกลด เห็นหัวคนที่เป็นผู้ชาย สิ่งที่สังเกตคือ ผมของมันเป็นกระจุกกระจุก เหมือนผมศพที่หลุดออกจากหัว มันอ้าปาก แล้วก็พูดว่า กู เต็ง แมง กี ซอ ลอจัวชั่ว พูดซ้ำไปซ้ำมา ผมมองไปที่พระอาจารย์ เห็นท่านหยิบบางอย่างออกมา ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกัน แล้วท่านก็ขว้างมันออกมาจากในกลด โดนหัวของชายคนนั้น มันร้อง โอ้ย เหมือนเสียงที่เราได้ยินวันแรก ตอนที่มีพายุมา สักพัก หัวนั้นมันก็กลิ้งหายลงเนินไป ทุกอย่างสงบลง ลมพายุหายไป ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก จนกระทั่งเช้า ตอนเช้าพระอาจารย์และพวกเราก็เดินทางไปหาพ่อบ้าน ถามพ่อบ้านว่าอาการปวดท้องยังอยู่ไหม พ่อบ้านบอกว่าไม่มีอาการปวดท้องแล้ว แต่เมื่อคืนเป็ดไก่ในหมู่บ้านถูกกินเครื่องในอีกแล้ว สิ่งที่แปลกอีกอย่างคือ มีรอยกลิ้งบริเวณรอบรั้วเป็ดไก่ชาวบ้าน จนประมาณช่วงรอฉันเพล กลุ่มผู้ชายที่พระอาจารย์ให้เดินทางไปอีกหมู่บ้าน ก็เดินทางกลับมาพร้อมกับหัวคน เมื่อเปิดผ้ายันต์ออกมา มันเป็นลักษณะหัวผู้ชายแห้งๆ จนหนังติดกระดูก ผมหลุดเป็นกระจุก ตาลึกโบ แต่สิ่งที่แปลกจากซากศพปกติ คือบริเวณปากและฟัน มีคราบเลือดที่ยังดูสดอยู่ มีขนไก่ ขนเป็ดติดอยู่ พอพระอาจารย์ท่านฉันเพลเสร็จ ท่านก็ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ พร้อมกับใช้ลูกนิมิตที่ให้ชาวบ้านติดตัวไป มาใส่ลงในขันน้ำมนต์ ผมได้ถามกับคนที่ไปขุดว่า ไปถึงแล้วเจอเลยเหรอ คนที่ไปขุดก็บอกว่า ตอนไปถึงยังหายังไงก็หาไม่เจอ ก็เลยหยิบลูกนิมิตที่พระอาจารย์ให้มาพนมมือขึ้นเหนือหัว แล้วบอกว่าขออำนาจครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้ข้าเจอด้วยเถิด อยู่ๆลูกนิมิตก็หลุดร่วงลงจากมือ กลิ้งไปตรงบริเวณใต้บันได ไปหยุดอยู่ตรงโอ่งน้ำ ก็เลยพากันไปขุดตรงนั้น ปรากฏว่าเจอหัวจริงๆ จึงสามารถเอากลับมาได้ พอพระอาจารย์ท่านทำน้ำมนต์เสร็จ ท่านก็ได้ใช้น้ำมนต์ลดไปที่หัวศพนั้น เสร็จแล้วชาวบ้านก็นำมันไปเผาเสีย และให้สังเกตสถานการณ์ดูอีก สองสาม วัน ว่าจะมีเหตุการณ์เป็ดไก่ตายอีกหรือไม่ สรุปก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก จนเวลาผ่านไป สามสี่ วัน ได้มีคนมาส่งข่าวว่าชายคนที่มาขอลูกสาวของพ่อบ้านนั้น นอนตายอยู่บนบ้าน สภาพศพที่ท้องเป็นรูโบขนาดเท่าลูกบอล และเครื่องในก็หายไปหมดเลย พระอาจารย์บอกว่าเมื่อทำลายหัวของห่าก้อมแล้ว ก็ทำให้อาคมที่คุมมันอยู่นั้นถูกปลดปล่อย คนที่ควบคุมห่าก้อมตอนนี้น่าจะโดนของเข้าตัว ห่าก้อมก็เลยย้อนกลับไปเล่นงานจนเสียชีวิต ผมก็เลยถามกับอาจารย์ว่า ไอ้คำที่หัวกะโหลกมันพูดเนี่ย มันแปลว่าอะไร พ่อบ้านก็เลยบอกว่า ไอ้คำที่เขาพูดเนี่ย มันแปลว่า เรื่องของกู มึงอย่ามายุ่ง สรุปเรื่องราวห่าก้อมก็คือผีที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกับปอบ คนที่เล่นของแล้วเอาของไม่อยู่ หรือคนที่ผิดครูจะกลายเป็นปอบ แต่จะเป็นปอบที่มีวิชาอาคมแก่กล้า เรียกว่าห่าก้อม เมื่อหมอผีมีวิชาอาคมรู้ว่าคนนี้เป็นห่าก้อม ที่มีอิทธิฤทธิ์มากแล้ว หมอผีก็จะไปตัดหัวของศพมา เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงไว้ใช้งาน ซึ่งลักษณะพิเศษของห่าก้อมที่ว่านี้ มักจะมีแค่หัว หมอผีที่นำหัวของห่าก้อมไปฝังไว้ใต้บันไดบ้าน เวลาที่เดินขึ้นบันไดก็ต้องเหยียบหัวมันตลอด เพื่อเป็นการข่มห่าก้อมเอาไว้ เมื่อเราขุดมาแล้วทำการถอนวิชาอาคม ห่าก้อมก็จะถูกปลดปล่อยจากอาคมที่ถูกคุมไว้ และกลับไปย้อนทำลายเจ้าของมัน นี่แหละคือผลกรรมและผลเสียของคนที่เล่นคุณไสยมนต์ดำ หมองูตายเพราะงู บางสิ่งบางอย่างที่รู้อยู่แล้วว่ามันจบลงไม่สวย ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวหลอนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องหลอนสุดขีดของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ